สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำแขนสามส่วนบานกันนะคะ เพื่อนๆขอมาค่ะ ก็เราจะสร้างแขนเราใช้ต้นแขนนะคะ ถ้าต้นแขนไม่ถึง ยี่สิบแปด ก็จะบวกอยู่ที่ หก เซนนะคะ ถ้าต้นแขน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็จะบวกอยู่ที่ แปด เซนนะคะ ถ้า สามสิบ ขึ้นไปก็จะบวกอยู่ที่ สิบ เซนค่ะ วันนี้เราทำอยู่ที่ไซส์ M นะคะ ต้นแขน ยี่สิบแปด ค่ะ เราบวก แปด นะคะ ก็ได้ สามสิบหก เซน หาร สี่ ค่ะ เท่ากับ เก้า เซนนะคะ เราก็ใช้ เก้า เซน มาทำแขนเลยค่ะ ก็จากกระดาษแล้วก็ตีกลางเป็นเส้นกลางแขนเลยนะคะ แล้วก็วัดมาเลยค่ะ จากจุดนี้ เก้า เซนค่ะ จากจุดนี้ก็ออกมา เก้า เซนนะคะ ได้แล้วเราตีเส้นเลยค่ะ จากจุดนี้เราก็ลงมา เก้า เซนนะคะ ได้แล้วจากจุดหัวแขนเราวัดขึ้นมา สาม เซนครึ่งค่ะ ชิ้นหลังเราวัดลงมาเซนครึ่งค่ะ ท้องแขนเราวัดลงมาเซนครึ่งค่ะ ด้านหน้าเราแบ่งครึ่งนะคะ เก้า เซนก็เท่ากับ สี่ เซนครึ่งค่ะ ก็ได้แล้วก็ตีเลยนะคะ ทีนี้เราจะแบ่ง สาม ส่วนค่ะ เพื่อนๆจะใช้วัดหรือจะกะด้วยสายตาก็ได้นะคะ ทุกด้านก็คือแบ่ง สาม ส่วนค่ะ ก็จะมีชิ้นหลังนี่นะคะ หนึ่ง เซนค่ะ แล้วก็ใช้ไม้โค้งๆเลยนะคะ จากจุดนี้มาเกือบจะเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่ต้องโค้งมาก อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ ส่วนจุดนี้ก็เซนครึ่ง จุดนี้ก็เซนครึ่ง จุดนี้ก็เซนครึ่งนะคะ ได้แล้วเราก็ใช้ไม้โค้งโค้งเลยค่ะ ได้แล้วเราก็จะแขนสามส่วนจะยาวอยู่ประมาณ สี่สิบเซนนะคะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆวัดจากลูกค้าเลยนะคะ ก็จากจุดนี้หัวแขนวัดลงมาเลยค่ะ สี่สิบเซนนะคะ ตอนนี้เราจะกิ้งออกมานะคะ จากเส้นนี้นะคะ พับ เราจะกิ้งจุดนี้กับจุดนี้ออกมานะคะ ก็จะกิ้งจุดนี้กับจุดนี้ออกมานะคะ ได้แล้วเราก็พับกลางเลยค่ะ เราตีตรงลงมาเลยนะคะ ตอนนี้เราวัดออกมาสามเซนค่ะ จากจุดนี้ ก็ตีมาเลยนะคะ ใช้ไม้โค้งโค้งนิดนึงค่ะ จุดนี้ขึ้นประมาณหนึ่งเซนนะคะ ถ้าบานแค่นี้เพื่อนๆพอแล้วก็คือแค่นี้ก็คือบานแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากได้บานกว่านี้ก็เดี๋ยวเราจะแยกกันค่ะ เราตัดออกมาก่อนนะคะ ถ้า ก็คือวัดจากลูกค้านะคะ ถ้าจุดนี้มาจุดนี้ก็คือ สิบเจ็ด นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ก็คือเราต้องกะดูประมาณนี้ ถ้าลูกค้าชอบแค่นี้ก็คือพอแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยากได้บานกว่านี้ก็เดี๋ยวเราจะแยกกันค่ะ ตัดตามรอยเส้นกิ้งที่เรากิ้งออกมาเมื่อกี้นะคะ พอได้แล้วจากจุดนี้ลงมาประมาณ สองเซนค่ะ ตัวนี้เราจะจากจุดนี้เราจะประมาณสามเซนนะคะ จากจุดนี้นะคะลงมาประมาณสามเซน แต่ถ้าเพื่อนๆแบบอยากได้บานแบบนี้ก็คือดีดออกไปได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เราจะทำอยู่ประมาณสามเซนค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเป็นแบบแขนยาวก็ตีลงไปเลยนะคะ เป็นแขนยาวก็ตีลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ แขนสามส่วนบานเพื่อนๆขอมาค่ะ พอเราแยกเสร็จรอบปลายแขนก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนี่ก็บานแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นแขน ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ต้องวัดกับลูกค้าว่าต้องการบานแค่ไหน เรียบร้อยแล้วนะคะ แขนบานสามส่วน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ